Baby blue, we ain't got nothing to lose. You'll be mine, I'll be yours too. With me, you'll never be alone again. Never, babe. Blue, we ain't got nothing to lose. You'll be mine, I'll be yours too. With me, you'll never be alone again. Never, babe, never.
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะกลับมาเจอใครไม่ติดแต่ soundtiss นะคะ วันนี้ทุกคนจะต้องถูกใจแน่นอนเพราะว่าเราจะแต่งหน้าที่มันง่ายมาก สวยแบบเงียบๆสวยแบบไม่สนใคร สวยแบบไม่ยุ่งกับใคร <laughs> ดูไม่ได้ตั้งใจแต่ง แต่ว่าดูไม่โทรมดูสวยอะไรอย่างเงี้ยก็คือ everyday look ได้เลยวันนี้นะคะเราจะไม่ลงรองพื้นแต่ว่าเราจะทาเป็นกันแดดกันนะคะ ก็คือเป็นกันแดดเวชสำอางนะคะ ซึ่งเป็นแบรนด์ที่เราดีใจมากเพราะว่าฉันใช้แบรนด์นี้เสมอมาใช้ตัว cleansing water อะคือใช้แบบใช้ตลอดจริงๆ คือเป็น top spender ของเขาแกเชื่อป่ะว่าพวก สองจุดสอง สามจุดสาม คือเราเป็น top spender แบรนด์นี้ <laughs> ซื้อตุนสุดๆ ซึ่งอันนี้เขาส่งเป็นตัวกันแดดมานะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นตัว Bioderma Photoderm Cover Touch Mineral เอส พี เอฟ ห้าสิบ บวก พี เอ บวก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 นะคะ จะเป็นกันแดดที่เป็นสีเนื้อทุกคน ก็จะมีทั้งหมด สอง สีด้วยกัน ก็จะมีสี very light ที่จะเหมาะกับคนผิวขาวอมชมพู แล้วก็สี light นะคะ ที่เหมาะกับคนผิวขาวเหลือง สี light เนี่ยก็คือแบบเป็นสีใหม่ของเขาเลยนะคะ เดี๋ยวสวอตสีที่มือให้ดูก่อนว่าเราควรที่จะใช้สีอะไร อันนี้เป็นสี very light นะคะ อันนี้เป็นสี light ชึบ สีก็คือเลิศมาก เอาจริงนี่ไม่ใช่ขาวเหลืองเลยเนี่ย เป็นผิวคนไทยผิวเข้มอะไรเงี้ย ใช้ได้เลยอะเธอเลิศแล้วจะบอกว่ามันเป็น texture ที่มีความ matte มาก ๆ เลยนะคะ คือถ้าจะเป็นรองพื้นอยู่แล้ว อันนี้เราเกลี่ยแล้วนะ มันก็จะเป็น feel matte matte แบบนี้เลยนะคะ คือหน้าแบบ this is รองพื้นค่ะ ไม่ใช่กันแดด <laughs> มารองพื้นเลยอะตัวนี้นะคะจะเหมาะกับคนผิวหน้ามันหรือคนที่เป็นสิวง่ายอย่างเงี้ยแล้วก็คนที่แพ้เคมีในกันแดดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ตัวนี้นะคะเขาใช้เทคโนโลยีที่ชื่อว่า Fluid Active เขาจะช่วยแบบว่าปรับสมดุลน้ำมัน ลดการเกิดสิวอุดตัน แล้วก็สารกันแดดที่มีสิทธิบัตร Sun Active Defense นะคะ กัน ยู วี เอ ยู วี บี ได้สูง จะมาลองเนื้อกันนะคะ แขนเราอะสีเข้มกว่าหน้า สี light มีความแบบสีเข้มกว่าแขนเราอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ผิวเข้มกว่าตู่นะคะ ใช้สี light ได้เลยคือเลิศมาก ส่วนตัวเราก็จะใช้สี very light นะคะ มาเดี๋ยวจะลงให้ดูครึ่งหน้านะคะ จะได้ดูความปกปิด ตอนนี้นะคะ เป็นสิวที่คางพอดีก็คือไปฮ่องกงมาแล้วแพ้อะไรไม่รู้ เป็นกันแดดต้องลงเยอะได้นะคะทุกคนอย่าไปกลัวเกลี่ยเกลี่ยไป คือจริงๆแล้วเขาบอกว่าแทน ซี ซี ได้ใช่ปะแต่อันเนี้ยนี่มันไม่ใช่แค่ ซี ซี นะ นี่มันเป็นรองพื้นละเองนิดเดียวคือว่าเนื้อเกือบจะเป็นอุ๊ยหลุดคือเนื้อเกือบจะเป็นรองพื้นแล้วทุกคน ซึ่งการปกปิดก็ถือว่าปกปิดได้ในระดับหนึ่งเลยนะคะ คือตัวนี้เขาจะปกปิดเนียนเพราะว่าเขามีเม็ดสี mineral นะคะคนจะสังเกตเลยว่าอันนี้คือตัวที่เราเพิ่งลงไปใหม่ มันจะมีความสว่างมากๆ แต่อันนี้คือตัวที่เราลงไปสักพักแล้วอะสีเขาจะค่อยๆ ปรับให้เข้ากับสภาพผิวหน้าเรา แต่ว่าตอนนี้คือผมคันเวอร์ หอนเลย หอนให้เห็นไปเลยว่าผมคัน นี่อันนี้คือเราทาคอให้ดูนะคะ ว่าพอทาคอปุ๊บทุกอย่างก็จะกลืนๆกันไปเลยสีเนี่ยที่เราเลือกมาสีมันจะสว่างกว่าหน้าเราเพราะฉะนั้นเนี่ยหน้ามันจะดู bright ขึ้นนะคะ คือจริงๆแล้วอันเนี้ยเหมาะกับคนชอบแต่งหน้าทุกวัน แต่ว่าไม่อยากลงอะไรขั้นตอนเยอะแยะไม่ได้อยากลงรองพื้นอันนี้ก็คือใช้กันแดดตัวนี้ไปเลยเพราะว่าอันเนี้ยเราก็ทาเยอะมากนะเมื่อกี้คือทาแบบ ทาหนามาก แล้วเนี่ยพอทาไปสักพักมันก็จะซึมเข้าผิวไปอย่างงี้นะคะมันก็จะแบบเนียนๆไปกับผิว การปกปิดก็ถือว่าปกปิดในระดับหนึ่งเลยนะคะ คือเนี่ยตรงคางอันเนี้ยคือมันเป็นรอยที่ค่อนข้างเข้มมาก เราก็อาจจะต้องลงคอนซีลเลอร์เพิ่มนิดนึงนะคะ รอยที่มันไม่ได้เข้มมากเนี่ยก็ถือว่าปกปิดได้ดีเลย โอเคมาลงทางหน้ากันจ้าคืออันเนี้ยมันเป็นทั้งกันแดดแล้วก็แบบปกปิด แล้วก็ช่วยปรับสีผิวให้เนียนขึ้นแบบในหลอดเดียวเลยนะคะ สามารถใช้ได้ในทุกๆวันแล้วก็ทุกสภาพอากาศ เขาบอกว่ากันน้ำกันเหงื่อ กันความร้อน กันชื้นได้ดีมาก อันนี้กันแดดหรืออะไรนะ ชุด
โล
ชุดเกราะโล่ใดๆ จะบอกว่ากันแดดคือสำคัญมาก คนขี้เกียจทาสกินแคร์ยังไม่เท่ากันขี้เกียจทากันแดด คือครีมกันแดดเป็นอะไรที่แบบห้ามไม่ทาเด็ดขาดนะคะทุกคน ขอรณรงค์เลยนะคะ แล้วก็ทาไปเลยเนี่ยทาเยอะๆ อย่าไปกลัว แดดประเทศไทยคือมันแรงมาก get ปะจริงแล้วกันแดดมันสำคัญมากนะทุกคน นอกจากเขาจะช่วยกันแดดแล้ว คือมันยังช่วยทำให้ผิวของเรามันไม่แก่ก่อนวัยอันควรอะผิวมันก็จะไม่เสื่อมอะไรเงี้ย แล้วก็ที่สำคัญก็คือมะเร็งผิวหนังนะคะ กันแดดเนี่ยไม่ทาไม่ได้นะคะ ไม่ใช่เล่นๆแล้วก็อีกสิ่งหนึ่งที่ชอบนะคะก็คือ Bioderma Photoderm Cover Touch Mineral เอส พี เอฟ ห้าสิบบวก พี เอ บวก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 ผ่านการ test Aquatic Ecosystem แล้วนะคะว่าสารประกอบในกันแดดก็คือไม่ตกค้างบนผิวของเราแล้วก็ต่อสิ่งแวดล้อมด้วยนะคะ ซึ่งอันนี้นะคะเขาเป็นกันแดดที่คิดสูตรบนหลัก Eco Biology นะคะ ก็คือเป็นเอกลักษณ์ของแบรนด์นี้นั่นเอง เลิศมากผิวที่ได้ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ผิวผ่องสุดๆ อันนี้คือทาคอด้วยนะ เพราะว่ากันแดดก็คือต้องทาทั้งหน้าและคอนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็ลงกันแดดเรียบร้อย เราก็จะมาลงคอนซีลเลอร์กันนะคะ วันนี้ก็ใช้เป็นของ Tarte Shape Tape ค่ะ อันนี้นะคะเราใช้เบอร์ สองเจ็ดห้า ลงไปเลยนะคะที่คาง แต่เอาจริงปะ คือตัวกันแดดลงใต้ตาแล้วแบบปกปิดใต้ตาได้ดีมาก เพราะว่าตอนแรกก็คือใต้ตาดำเวอร์ ผิวผ่องมากคุณแม่ตอนนี้คือจะพยายามไม่พูดคำว่าคุณนานะ เพราะว่าดูน้องพรีมพร้อมแล้วมันพูดคุณนาทุกคลิป จนฉันรู้สึกว่าฉันจะติดคำว่าคุณนาอะไรอีกนิดเดียว ลงคอนซีลเลอร์เรียบร้อยแล้วทุกคนเห็นปะแค่ลงคอนซีลเลอร์ก็คือผิวกริบมากตอนนี้คือ feel like ลงรองพื้นแต่จริงๆไม่ใช่คือทากันแดดกันแดดที่แบบ เหมือนลงรองพื้นเลย <laughs> แต่เขาบอกใช้แทน ซี ซี ได้ แต่ฉันคิดว่าใช้แทนรองพื้นไปได้เลยนะ จุดนี้โอเคมาต่อไป ซึ่งวันนี้นะคะ ด้วยความที่เราบอกไปตั้งแต่ข้างต้นแล้วว่าวันนี้ดิฉันจะแต่งหน้าง่าย เพราะฉะนั้นเราจะทำตามสัญญา วันนี้นะคะเราก็จะลงแก้มกับปากก่อนเลย เพราะว่าเราจะใช้แบบพวก creamy ในการลงนะเพื่อทำให้หน้ามันดูแบบธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยนะคะ วันนี้จะใช้เป็นตัว Peripera นะคะตัว Water Bare เบอร์ศูนย์ห้านะคะทุกคน วันนี้จะเลือกใช้สีที่มันมีความ bright bright สี light นะคะสีไม่ติดเทามากเพราะว่าอยากให้มันดูสดใส อันนี้นะคะเราก็คือใช้นิ้วเกลี่ยได้เลยนะคะ เห็นไหมสีนี้น่ารักมากทุกคน สีน่ารักมาก แล้วก็ทาปากด้วยนะคะ แต่ว่าขออนุญาตอ่ะใช้เทคนิคนี้นิดนึงนะคะ ก็คือการลง contour ลงไปที่ขอบปากนะคะ เพราะว่าลุควันนี้เนี่ยเราอยากได้ความธรรมชาติ ถ้าสมมติว่าเราใช้ดินสอเขียนขอบปากมันจะเข้มไป เพราะฉะนั้นนะคะ เราจะใช้เป็นตัว contour นะ ซึ่ง contour วันนี้ก็คือ Peripera อีกแล้ว ไม่ได้ตั้งใจนะ ไม่ได้ตั้งใจจะใช้ของ Peripera เยอะขนาดนี้ เราจะทำการลงไว้ที่ขอบปาก เพื่อทำให้ปากเราดูอิ่มขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติ ต่อไปนะคะก็จะมาทาลิปสติกกันเลยก็คือตัวเดิมกับที่เราทาแก้ม สีน่ารักมาก เห็นไหมคือถ้าสมมติว่าหน้าเราผ่องแล้วเราลงสีแก้มกับปากที่มันดู bright มันจะทำให้หน้าเราดูไม่โทรมเลย แล้วคือแบบหลังจากนี้คือแต่งหน้าง่ายมากนะคะ โอเคเดี๋ยวเรามาทาตากัน ซึ่งทาตาวันนี้นะคะ เราก็จะเน้นเป็นโทนสีน้ำตาล วันนี้ใช้เป็นตัว Dasique นะคะ เบอร์ ยี่สิบเอ็ด สีอัลมอนด์วานิลา ซึ่งเราก็จะลงสีนี้ไปก่อน ลงไปให้ทั่วเปลือกตานะคะ แล้วก็ลงไปที่ตาล่างด้วย ต่อไปใช้สีน้ำตาลอันนี้นะคะ สีน้ำตาลแบบออกส้มๆ ทาไปทั่วเปลือกตาเลย ทาแบบไม่ต้องมีศิลปะ ต่อไปนะคะให้จิ้มสีน้ำตาลเข้มอันนี้นะคะ ด้วยใช้แปรงที่มันแบนๆแบบนี้นะคะ เอามาลงให้ชิดกับโคนขนตาของเราแบบนี้ ก็คือเรากรีดแทนอายไลเนอร์ไปเลยนะคะ แล้วเราก็สร้าง dolly eye นิดนึง แล้วก็ลงที่ใต้ตานิดนึงนะคะ แค่นี้พอจบ ต่อไปนะคะ ให้แต้มคอนซีลเลอร์ขึ้นมานิดนึง แล้วก็ลงไปที่ใต้ตา คือมันจะช่วยทำให้ตาเราดูมี dolly eye นี่ให้ดูเลยตาสองข้างนะคะ เราไม่ได้กรีดอายไลเนอร์ด้วยนะ ก็คือใช้แค่อายแชโดว์สีเข้มนะคะ ทาลงไปแบบนี้ แล้วก็สร้าง dolly eye นิดนึง ก็จะทำให้ตาเราดูโตขึ้นอย่างเป็นแบบธรรมชาติไหม ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าก็ดูดีขึ้น <laughs> เสร็จแล้วนะคะ เรามาปัดมาสคาร่ากัน เห็นไหมงานตาก็คือมีแค่นี้ ซึ่งมาสคาร่าเราก็คือจะดัดขนตา แต่ว่าก็คือต้องรนไฟนิดนึงเพื่อความปัง ต่อไปนะคะ ปัดมาสคาร่ากันวันนี้ก็คือใช้ Maybelline Hyper Curl ต่อไปเราก็จะมาเขียนคิ้วกันนะคะ ซึ่งวันนี้ก็ใช้เป็นแบบฝุ่นของเคทนะคะ ซึ่งเราก็จะเขียนคิ้วแบบว่าตรงๆเหมือนเดิมนะคะ อีกฝั่งหนึ่งมันจะเป็นหัวฟุ้งๆแล้วก็เอามาไว้เกลี่ย ต่อไปปัดมาสคาร่าคิ้วนิดนึงนะคะ น่าจะได้ละมุนไท Etude ค่ะสีศูนย์สอง เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวขอไปทำผมแป๊บหนึ่งเดี๋ยวกลับมา
Baby, ooh, we ain't got nothing to lose. You'll be mine, I'll be yours too. With me, you'll never be alone again. Never, babe. Ooh, we ain't got nothing to lose. You'll be mine, I'll be yours too. With me, you'll never be alone again. Never, babe, never.
มาแล้วค่ะสำหรับลุคนี้ก็ประมาณนี้เลยนะคะ ก็คิดว่ามันไม่ยากมากขนาดนั้น ทุกคนสามารถแต่งตามได้แบบง่ายๆนะคะ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับกันแดดของ Bioderma ตัวนี้นะคะ ราคา เก้าร้อยสี่สิบ บาท มีขายที่Watsons Boots EVEANDBOY Beautrium Konvy แล้วก็ Central Online ด้วยนะคะ ใครที่แบบมีคำถามอะไรเพิ่มเติมก็สามารถทักไปถามทางแบรนด์ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์นะคะไว้ตรง description ให้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ ถ้าใครที่ชอบลุคนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วย แล้วก็ถ้าใครที่อยากได้ลุคอะไรอีกนะคะ ก็คอมเมนต์มาบอกได้นะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ